สวัสดียูทูบ
โอเค
สวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่เกม
สวัสดีครับเข้าสู่รายการดักเกอร์คุงนะครับ
Friday
แบ็คเกอร์
วันนี้อยู่เกม Friday the thirteenth นะครับผมเป็นเกมผีที่เก่าแล้วแต่ว่า
เย้ ฮ่า
ผมอยากมาฉลองคริสต์มาสทุกคนด้วยเกมนี้นะครับผมก็
เออบุไร
ก่อนอื่นขอ
คือคืน
สุขสันต์วันคริสต์มาส กับทุกคนด้วยนะครับผม
เย
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ เริ่มยังเฮ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ที่มาเล่นอยู่ก็มีสิบคนนะครับผม
สี่สาม
แปด
แปดครับแปดครับแปดครับ
แปด
แปด
เอาแปดเหรอ
ครับพี่ แปด แปดครับพี่
แปดเหรอแปดแปด
ใช
แปดครับ
แปดหรือสิบ
่
แปดครับ
แปดค่ะแปดค่ะ เคยแปดคน
มาเริ่มดีกว่าปะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เริ่มเลย
ได้ได้เล่นเป็นทิฟฟานี่แล้วครับ
เริ่มเลยทุกคน เปิดมาค้างไว้แหละ
อ้วนนะเมื่อกี้นะอ้วนนะเก็บเป็นคนแรกแน่
อี
ครับผมรอไปก่อน ใครเป็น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  ใครเป็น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  อะไรวะเนี่ย
เออสันติ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครวะ
อุ้ย
เพิ่มปะ
ใครนะใคร
กูฆ่าพวกมึงแน่กูจะฆ่าพวกมึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูแล้วแหละ
ด้วย quest หลักๆด้วย quest หลักๆของเกมนี้ครับเป็น quest ที่ต้องเอาตัวรอดจากเจสันนะครับผม วิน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  วินรอด้วยวิน
ว่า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  ได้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 
นะครับก็เป็น quest ที่ต้องเอาตัวรอดจากเจสันโดยวิธีการหนีก็มีหลายวิธีนะครับซึ่งซึ่ง ต้องเอาตัวรอดกันก่อนนะครับตอนนี้ ฟาร์มดิวินฟาร์มดิ
เบลเบลมันกด
วินวินวินเอาท่อไป โอเคนะครับ ตอนตอนนี้วิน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 
ว่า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 
ไปไปไปฟาร์มที่อื่นดีกว่าตรงนี้มันไม่มีของ
ไปไปหาบ้านอ่ะบ้านบ้านมันจะชอบมี minimap ให้อ่ะด้านหน้าเลย
เออ นี่เนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ย
ได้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 
เออ ไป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 เข้าบ้าน ถังน้ำมัน จะไปรถหรือเรือ
เรือเรือใกล้กว่าปะเอาเรือก่อนได้ปะ
ไปดิงั้นเติมน้ำมันเลย เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
ได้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 
save stamina ไปฮะ อืม โอเค ตรงนี้ไม่น่าใช่เรือนะ วินวิน
ไม่ไม่มีอีกทางหนึ่งไม่ใช่เหรอตรงสีฟ้าฟ้า minimap
มันอยู่ไหนอะ
แต่เดี๋ยวตามมาตามมาตามมา
รอก่อนรอก่อนสเตย์หมดสเตย์หมด
ได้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 
กดกดผิด ค่อยๆเดินไปก็ได้วินกด X อะ
ไม่ไม่เราเราเก็บ stamina แล้วเราวิ่งทีเดียวเลยไงวิ่งแบบวิ่งจูดเลยอ่ะ
อ๋อรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เพราะว่าถ้าเกิดกด X คือ stamina มันจะมันจะไม่รีให้ไงจนกว่าเราแบบว่าจะกดแบบ X X แบบกด X รอบหนึ่งอะ
skill check ไปนะครับผม
There.
โอเคเรียบร้อย
Got it.
เติมน้ำมันเสร็จละ
เยี่ยมเลย เฮ้ยบิว ฉันเจอมอเตอร์ได้ละ
ไปไปไปเรารอดละเรารอดละยี่รอดละยี่รอดละ
<laughs>
โอเคฮะตอนนี้ผมมีสิทธิ์รอดสูงมากนะครับผมเพราะว่าวอเตอร์เรือก็เจอแล้ว แล้วน้ำมันก็เติมแล้ว จบแล้วแหละเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ไปได้แล้วเนี่ย
There. Got it.
ลงมาก่อนวินลงลงมาก่อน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 
ไปเลยปะล่ะ
ลงมาก่อนลงมา
มาลงไงอ่ะ
กด E ปะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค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 
เฮ้ยเราเราต้องไปที่สมาพันธ์คนเอ้ยนี่มันมันหลบได้แค่สี่คนปะหรือว่าสอง
สองถ้าเรือสอง
อ่ะไปงั้นเราก็
เราไปช่วยเขาก่อน เราไปช่วยเขาก่อนเราไปช่วยเขาก่อน
เราเรามีสเปรย์อะทิ้งไว้ตรงนี้สองอันแล้วกัน
เออหาอาวุธกันหาอาวุธกัน
เฮ้ยแก๊ปเขาไปแล้วหนึ่งศพ
ไอ้แก๊ปตายเร็วเกิน เราขึ้นเรือหนีเลยก็ได้นะเอาจริงๆวะ
เอาเลยปะล่ะ
ไปดีวะ มันขึ้นได้สองคนพอดีอะ
ปะ ใช่ปะปะปะ
เดี๋ยวเรือไปได้คนเดียวเหรอเรากด E ไม่ได้อะ
ไอ้ยมันไปได้คนเดียวอะเนี่ย
เอาดี
คุณบิว คุณบิวขอให้คุณโชคดี
ไม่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 
ไอ้
เราจะไป
งั้นงั้นเอาไว้เป็นตัวเลือกตอนสุดท้ายเราไปช่วยคนอื่นกันแล้วกัน
เออ ใช่ใช่ใช่ เก็บฮิวไปวิน
ไปไปเราไปโคบด้านซ้ายคนอื่นดีกว่า
เอา
ผมผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ตรงซ่อมนี้คือจะมีวัตถุดิบซ่อมของออกอยู่
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สำหรับมือใหม่
ค่อยๆวิ่งไปกันเลย วิทย์รอก่อน
ได้แล้วเอ้ยมีคนอยู่หน้ามีคนอยู่หน้า
สองคนสองคนสองคน
สองคนเลยสองคนเลย
เราไปสมทบกับเขา
ใช่ใช่ด้านหน้ามีใครอยู่ไหม
ฮัลโหลครับ พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปอยู่กับใครอะ
เอ้ยเอ้ยกาแฟกาแฟกาแฟ
เฮ้ยมา
กาแฟพี่ท็อปกาแฟพี่ท็อป
เรือเสร็จแล้วพี่เรือเสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอฮะ
แต่แต่เรือมันออกได้คนเดียวนะพี่
แต่เรือไปได้คนเดียวนะไปไปได้คนเดียวนะพี่
เรือออกได้คนเดียวพี่ใช่พี่
ใครใครจะไปอ่ะ
พี่พี่พี่มานี่ผมผมมีสเปรย์ผมมีสเปรย์พี่พี่ท็อปพี่ท็อปมานี่พี่
เดี๋ยว
เอาเอาเอา
ท็อปมานี่ผมมีสเปรย์
ไปไหนอ่ะตรงไหนตรงไหน
เรือเสร็จแล้วเรือเสร็จแล้วเดี๋ยวซ่อมซ่อมรถไป
ใช่หรอ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ท็อปออกมาพี่ท็อปออกมาแต่ผมฉีดด้านนอก
เออ เรือไปได้คนเดียวเรือไปได้คนเดียว
กูอยู่ กูอยู่คนเดียว
ผีมาผีมา
ผีมาพี่ผีมาผีมาผีมา
กู กูอยู่กับ
มาโอ้ย
อยู่กับปวงชนโอ้โหแม่งอยู่กันเป็นกองหมู่คณะเลย
เฮ้ยช่วยลุมไปลุมลุมลุมตบแล้วลุมตบ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว ไม่ไม่ตบพี่ตบทีเดียวแล้ววิ่ง
พี่ลุกพี่ไม่ตบ ตบไม่ตายตบไม่ตายพี่
วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่ง
ไม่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 ทางตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเก่งเหรอเก่งเก่ง
ผมผมผมฉีดมาแล้วฉีดมาแล้ววิ่งเลยพี่วิ่งยาวเลยพี่วิ่งยาวเลย
วิ่งวิ่งพี่วิ่งพี่
แหลกแหลกชิบหาย
ไปไหนจะฆ่าเหี้ยเลย
พี่มันตบไม่มีทางตายแล้วพี่พี่ยังไม่ทำพิธี
เมียว จะกินหัวมึง
พี่ต้องไปขโมยเสื้อแม่มา จำไม่ได้
ปิดประตู
ก็เป็นผู้หญิงด้วย
ปิดประตูอัดหน้าแล้วกูไปละเจอกัน
ใช่คือคือเจสันมันจะคิดเป็นแม่มันแล้วเราก็จะฮ่าฮ่าเย้บอย I'm not your mother fuck off
บิว บิว เออ
เอ้ย
กอดกันหน่อยบิวกอดกันหน่อยขอกอดหน่อยบิว
มึงเล่นเก็บกูคนแรกเลยเหรอวะกูถามจริง
ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย
ไอ้ชิบหายเอ้ย
เอาจริงนะ กูได้กล่องกล่องไอ้เนี่ยแบตเตอรี่แต่ไม่มีใครกันไม่มีใครกันกูเลย <laughs> เฮียคือ
เพื่อนคือกูทำเรือกันเสร็จแล้วอ่ะมึง
เฮียจัดอะ กูป้องกันตัวเองไม่ได้กันตัวเองไม่ได้ด้วย
มึงคิดเอากูกูกับวินทำเรือเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ไม่กูได้กล่องกูได้กล่อง
เออกูกูกับวินทำเรือเสร็จแล้วถ้าแม่ง
เชื่อป่ะไม่มีใครกันกูเลย
ถ้ามันไปถ้ามันไปได้สองคนนี่คือกูกูกูไปแล้วอ่ะเจอกันเพื่อนแบบ
โอ้ยไปสองคนสองคนเกินนี่
ไม่มัน
ใครตายวะเมื่อกี้
เรือมันไปจริงๆมันควรไปได้สองคนน่ะแก๊ปเรือ
ซ่อมเรือได้ปะวะ จริงเหรอแล้วเหลือเหลืออะไรอ่ะ
แต่มันง่ายไปไปได้สองคน
คนหนึ่งคุมเรือไว้อีกคนหนึ่งไอ้นี่
ว่า
ขอโทษวินขอโทษวิน
แล้วใครตายวะเมื่อกี้
แล้วมีคนออกไปยัง
เอาพี่ท็อปเหรอ
พี่ท็อป
โอเค
ใช่เหรอ
ไม่คือคือตอนเนี้ยอ้วนอ้วนวินแล้วก็อีกคนอะรู้แล้ว
อุ้ยเอ้าใคร
อ้วนวินแฟร์รู้แล้วว่าไอเนี่ย
ต้องมอบแล้วล่ะเพื่อนกู stamina หมดกูไม่มีทาง
เอ้ยเหมือน
ใช่ว่าเรือเสร็จแล้ว
ดีมากอะเกิดมาแบบมีกล่องรถแล้วก็แบบมีรถใกล้ๆเลยแต่แบบเพิ่มไม่มาก่อนแล้วแบบไม่มีใครกันกูเลย
เรียนที่
ไปตาย
ไปเร็วทุกคน
ไอ้อ้วนมันแหลกเลย
ได้เนี่ยออกได้เนี่ย
ใครมันไปยืน
มีคนรอด
ไอ้หนุนทิ้งแน่เลย
กูอยู่ในเรือ
ไม่ไม่ไม่คือเรือมันไปได้คนเดียว
เรือในแบบ
ใช่ไงก็คือมันยังไงต้องไปคนเดียว
เออจริงๆมันควรไปได้สองคนไม่สามคนด้วยซ้ำอ่ะเอาจริงว่ะ
ที่นั่งสามคน
เออ
สามคนไปเลย
เฮ้ยได้โดน
มันไปแล้วไปแล้ว
รอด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 
หนุน
ไม่รอด
พังเรือไปแล้ว
ตายตายตายเอ้ยไม่แต่แรกตาย
หลับน้
โดนลักพาตัวลงไปในน้ำแล้วเนี่ย
ไม่น่าพูดเลย
เหรอฆาตกร
ไอ้อ้วนไปพูดว่ากูอยู่ตรงเรือเว้ยคุณเพิ่มก็เลยมาหากูตรงเรือเลย
น่ะมันตาย
เหลือใครวะเนี่ย
โอ้
ไม่นะ
ต่อไม้ฟินิชนี่ จะตายเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยมึงมีประทัดแต่เสือกไม่ทำ
จริงๆตอนโดนจับอ่ะมันต้องมีคนไปฟาดแล้วเทรดเว้ย
ใช่อย่างกูไงกูโดนจับแต่แล้วกูถือของสำคัญด้วยไม่มีใครช่วยกู
คนแรกเลยเหรอเพื่อน
ใช่กูตายคนแรก
ไอ้แก๊ปถือแบตเตอรี่กล่องแบตเตอรี่รถ
ไม่มันเอามันเอามึงตายตั้งแต่ตอนที่เจอ
มึงดูวินมึงดูวินมึงดูวิน
ใช่เพราะกูถือของสำคัญไงกล่องมันสำคัญ
วินวินทำอะไรวะ
วินอย่างเซียน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จับสแกนจับสแกน
วินคือคือมันสแกนแล้วมันเห็นนะ
ไวไปไหม
เอ้าเฮ้ยชิกูกูไม่ได้โชคดีขนาดนี้นะ คนอื่นดูโชคดีหมดเลยกูไม่ได้โชคดีอ่ะ
ใจเย็นอย่าเพิ่งมาเล่นฆาตกรตอนนี้
อย่าอย่าจะตายเท่าคอมาจะตายเท่าตอมา
ทอมมี่ไม่มีใครเรียกได้เดี๋ยววะ
โอ้ไม่ใคร
เออถ้ามีคนเรียกกูน่าจะรอดนะ
พยายามหาของแล้วมึงหายากชิบหายเลย
มันต้องไปมันต้องไปที่มีสารักไอเนี่ยสารักไอรูปซ่อมอ่ะมันจะมีของชิ้นส่วนอุปกรณ์
โอ้โหไวเกิน
ลาก่อน
ตาดีมากครับพี่
เอา
ไวเกิน เอ้ยเราน่าจะนั่งเรือออกไปเลยคนหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่ถ้าถ้าออกคนหนึ่งน่าจะรอดไปแล้ว
อ้วนมึงพูดใช่ไหมว่านั่ง
ใช่ใช่อ้วนพูดตอนนี้จะเต็มเมื่อกี้เออแล้วเข้าไปก่อนเลยเลยใช่
ใครสั่งให้สอนที่พูดกับผี
เอาจริงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าอ้วนไม่พูดนะเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าหนูขับรถตั้งเดิมเมื่อกี้ตามไปเห็นเมื่อกี้อ้วนพูดอะ
เกือบรอดอ่ะ
เกือบรอด
ไม่นะไม่เราเราประเด็นคือเราเราหลงทิศไงว่า
กูบอกแล้วว่ากูไม่มีอะไรให้เสียแล้วมึงไปเลยเพื่อน
ตอนแรกเราตอนแรกเราจะไปสับบิวอะแล้วอยู่ดีแฟนมาตีเราเราเลยจับแฟนเพื่อนข้างหลัง
เออ
และบิวก็ตายต่อจาก
อันนี้เอ้ยเดี๋ยวพวกคน
อันนี้วินเมื่อกี้เห็น
สุ่ม perk กันด้วยสุ่ม perk กันด้วย
สุ่มแล้วสุ่มแล้วสุ่มแล้ว
อยู่นะ
แต่ perk มันทำให้นี่ลดลงนะบางทีอ่ะมันทำให้
เออมันมันมี stat ลดเลย
ใช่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 ไม่ไม่มันจะมีบางอันที่มันลดแค่สองสองเปอร์เซ็นต์อะไรหน่อยอะ แต่ไปเป็นส่วนส่วนเสริมหรือส่วนได้
กูได้ของ Legendary ใช่ป่าวะอ่านไม่ผิด ของคนอะมีอันนึง ได้ epic ดิ
กดเลยกดเลย
พร้อมแล้วครับ เออ อ้วนมึงอย่าไปบอกผีนะเว้ยวันหลังว่ากูขึ้นเรืออีเวน
คือกูบอกแล้วว่า stamina กูหมดกูไม่สามารถแล้วก็ไปเลย
ขึ้นเรือไปเลยโอ้โหกูคำนั้นแหละกูว่าแล้ว
วินทำไมเราซ่อมเรือมาเราไม่ได้ใช้ด้วยกันนะวิน
นั่นสิเราอยากให้มันขี่ได้สองคนมากเลย
เออถ้าขี่ได้สองคนคือไปนะเจอกัน
คนคน
แบบเจอกัน
ไม่ได้คนเดียวเดี๋ยวมันได้สอง
แต่ตอนนี้ ping เราขึ้นอะเราเกมค้างมาเลย
ใช่ ครับทั้งเกมเลยมึง
โอ้แต่ปิง
โอ้โหได้ได้ยินจากเสียงอ้วนคือแบบ
ไอ้อ้วนมันทำเป็นเนียนอะมันทำเป็นเข้าบ้านไปนอนไปนะไปแอบใต้เตียงอะแล้วก็
Did anyone else? Did, did anyone else get away?
เรารีบฟาร์มของ step เดิม ปิดปิดปิดประตูปิดประตูปิดประตูดิเออ ปิดประตูแล้วล็อกเออปิดประตูแล้วใส่ก่อน ถังน้ำมัน ขวาน มาเชเต้ เออไม่มีของให้เก็บเลยวะ นอกจากอาวุธอะ เออมีแต่อาวุธนะ เปิดหน้าต่างไว้เยอะๆ เหมือนจะไม่มีอาวุธเลยเว้ย นอกจาก เนี่ยถังน้ำมันเนี่ย เอ้ยนี่ไงมีตู้ให้เปิด ไม่มีว่างเปล่าโล่ง มันมีอีก โล่ง โล่ง โอเค ไปต่อกันบ้านอื่น ตรงนั้นตรงนั้น เป็นฟาร์ม โอ้มีมีมียามียา สวยหนึ่งกริบ บ้านข้างหน้ามันจะมีคนนะฮะ อ้าวไม่ไม่มีเฮ้ย ไอ้นี่ก็ถึกถึกฮ่าฮ่าอยู่เนี่ย ล็อกประตู วางเปล่า ท่อเอาถังน้ำมันดีวะ แบร์แท็บไม่เอา วางเปล่า โอเคตอนนี้มีคนตายไปแล้วหนึ่งคนน่าจะเป็นอ้วนใช่อ้วนอ้วนตายแล้ว มีคนร้องอีกคนนึงก็คือแก๊ป เกลือมากเลยตานี้ ผีวับมาแถวผมด้วย รันนะเว ฟอร์มทุกอย่าง กุญแจรถเหรอ ขอรีสเตย์ก่อนแล้วกันนะ โหลครับใครครับ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มมีถังน้ำมันอะ
Is
อุ้ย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 
is that
ใจศพ
a person?
เพื่อนเราห้ามตายแล้วนะเพื่อนเราจะแพ้แล้วนะเพื่อน
เพื่อนกุญแจรถอยู่กับฉันแล้วก็ถังน้ำมันอยู่กับฉัน
ไม่เราแบตเตอรี่ไม่มีบิว
ตะไลละ รถรถอยู่ ไหนวะ
Holy shit! Is that a dead body?
อะไรนะ
รถอยู่ไหน
ไม่รู้ตัวแมปดิเออนี่นี่ตามมาตามมา
ไม่เปิดไม่ได้ไม่มีแมป
ตามมาตามมาตามมาตัวมาข้างหน้าน่ะ
คุณว่าเราไปรวมตัวกับอีกสองคนนั้นดีกว่า
นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี่เฮ้ยอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันไหมสี่คนอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกัน
เราต เราตายไม่ได้แล้วฮะ
มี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 ปืนสองกระบอกมีปืนสองกระบอก
มีแบตเตอรี่ไหมอะ มีใครเจอแบตเตอรี่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มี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 ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอ
ไม่มี แต่แต่กูศพเก่ากูนะคุณเจอะ
อ่ากูหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วกูมีถังน้ำมันแล้ว
สวย
โอเคโอเค
เติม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 อยู่ด้วยกันนะไปด้วยกันเลย
เหลือแบตเตอรี่ใช่ปะเหลือแบตเตอรี่ใช่ปะ
ใครอยู่คนเดียวนนนอยู่คนเดียว นนอยู่คนเดียว
หนุนอยู่คนเดียวหนุนอยู่เอ้ยหนุนหนุนโดนไล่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 
ตอนนี้โอ้โห
ยิงอ้วนมึง มึงแหลกที่หายเลยอย่าปิงมึงแบบไม่ไหวอะ
minimap minimap หนุนโดนไล่
จริงจริง หนุนอยู่อีกฝั่งเลยนะ
ใช่หนุนโดนพี่ท็อปไล่อยู่ตอนเนี้ย
I think I put that on right.
เติมเสร็จละ หาแบตเตอรี่อ่ะจบเลย
เกลียด เกลียดตาเอ้ย
บ้านนั้นไปยังบ้านบ้านนั้นไปยังบ้านนั้น
เราเราบ้านฝั่งตรงข้ามเคลียร์ยัง เฮ้ยเรียบร้อยหนุนไปแล้ว
หนุนตายหนุนตายหนุนตาย
หนุนไปแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนอยู่ด้วยกันนะเพื่อนสี่คนสุดท้าย
ผีวาร์ปเข้ารถผีวาร์ปเข้ารถ
เหลือแค่เราสี่
Oh my god, I I can't.
ผีบนรถ หายแล้วพี่ท็อปมาแล้ว
เข้ามาแล้ว
พี่ท็อปมาพี่ท็อปมา
ทำไงอ่ะ ทำไง
Oh god, no!
มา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 
ไปเลย Infinite Build
สเตย์หมด
หนีหนีหนียิงให้นะยิงให้นะ
เคเคเค
เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ มามาวิ่งมาวิ่งมา
เปิดเปิดกระจกให้หน่อยเปิดกระจกให้หน่อยสเตย์หมด
กระจกไปเปิดเข้าไม่ได้เข้าได้ประตูนะกระจกมันสูง
สเตย์ก็หมดง่ายเกิน
ตัวมึงซ่อมดีก็จริงแต่สเปรย์ เอาใช่ไหมวิโอ้โหไปปิดอย่างนั้นนายต้องเข้ามาก่อนเพื่อน
เอ้ย
จบละ
พี่ท็อปใจเย็นพี่พี่ท็อป พี่ท็อปใจเย็นพี่
ไม่มีสเปรย์นะไม่มีสเปรย์นะบิวหมดแล้วนะสเปรย์หมดแล้ว
Is is that a person?
ก็ตาย
ตายขาหน้าต่าง กดกระโดดเร็วเลยเนี่ย
กูขำแบบ
เกมนี้
พี่ท็อปไม่หมดเลยพูดเลย
<laughs> ขำจริงอ่ะเมื่อกี้
มึงปิดประตูอะไรอะบิว
มันปิดเป็นอย่างนั้นนะ
บิว คือเวลามึงอ่ะผ่านมึงต้องมึงต้องวิ่งกูเป็นกูเป็นรอบแรกกูเป็นมึงต้องวิ่งผ่านประตูมาก่อน
เออ ต้องเดินเข้าไปนิดนึงเว้ย
เดี๋ยวตั้งเด็กก่อน
ใช่ใช่มึงต้องมึงต้องผ่านประตูมาก่อน
อุ๊ยพี่ท็อปรู้อ่ะ
ตายเหรอโดนด้วยเหรอ
ใช่ป่าวะตายปะ ไม่ตายปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่มีคนไม่มีคนน่าจะอยู่ในห้อง
อยู่ในห้องเนี้ยอยู่ข้างหลังเลย
ใกล้มากเลย เออใช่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 เพิ่มเพิ่มอยู่แล้วเพิ่มอยู่ในห้องแอบอยู่แอบ อ้วนเป็นทอมมี่อ้วนตายคนแรกอ้วนตายคนแรก
เอาเอาออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย save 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 เนี่ยคิดบล็อกคิดบล็อกแม่งกวนตีน
พี่ท็อปบังพี่ท็อปบัง
คิดบล็อกหมดแล้วคิดบล็อกคิดบล็อกเกมนี้แม่งไอ้นี่จริง ใหญ่ไป เอา
ไม่นะ
อุ้ย
คนกำลังจะตาย
อุ้ย เพิ่มเพิ่มโคตรเป็น
โหโคตรไว
ว่าไม่ว่าแบบ
คิวอุ้ยเลย
เขาไม่จับผิดยิงเลย
เพิ่มเป็นจริงเพิ่มเป็น
โหอ้วนแหลกที่หายเลยมึงอะ
นะเว้ย
โอ้แหลกมาก
พี่ท็อปพี่ท็อปเล่นเงียบมาก
โอ้อ้วนอ้วนตัวอ้วนตัวพริบด้วย
พี่ผมแหลก
พี่ท็อปเล่นเงียบมากเลยอ่ะ
อืม
มาเงียบมาเงียบ
อุ้ย สวยวิ่ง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 
ไอ้เพิ่ม
ศพใครอ้อศพบิวด้วยวะ
ไอ้เพิ่มเตะศพ
เตะศพทิ้งหมดเลย
ศพศพไอ้บิวด้วย
ไอ้อ้วนโดดหน้าต่าง
ไอ้อ้วนโดดหน้าต่าง
ตายตายเอ้ยเออพี่เขาเห็นพี่เขาเห็น
อ่านนั้นเนี่ย
ตีเหรอลุมตีเหรอ
ไม่ไม่ตายลุมตีก็ไม่ตาย เฮ้ยจุดต้นไม้จุดต้นไม้ เหี้ยว่ะ
มันไม่ตายอ่ะ เจสันมันไม่ตายเว้ย
ข้ามไม่ได้มันต้องมันต้องไปทำพิธีทำพิธีอะไรกันเดี๋ยวอ้วนมาสู้เลยเหรอ
อ้วนมึงโหบวกอ่ะอ้วน
ตายแล้วนะทอมมี่ตัวดีด้วย ทอมมี่ตัวเก่ง
แขนขาด
ทอมมี่ตัวเก่ง
มันแหลกมากเลย จริง
ตาหน้าตาหน้าเรามารวมกันไว้มึง
กูไม่สามารถว่ะ
เออถ้าจะเล่นจริงอะรวมกันดี work กว่า
กูกูไม่สามารถ
อย่าแยกเลย
เออแต่ ping ping แปลก
ใครอ่ะ
เนี่ย วินกับเพิ่มวินวินกับเพิ่ม
ตายตายหมดอ่ะสามารถตายหมดได้เลย
เฮ้ยแต่มันแกล้ง save save กันได้มันมีโอกาส save save กันได้
คุณเพิ่มตายแล้วเหรอ
คู่เลยอ่ะ
มันไม่มี
ตายเมื่อกี้
ทางจูแล้ว
ตาย
เอาเอาเอาวินนี่หว่าที่ตายเพิ่มเพิ่มรอด
มันเหลืออยู่คนเดียวน่าจะแพ้แหละ
โอ้ยฆาตกรสู้ยากมาก
ใช่ใช่มันโกงเฮ้ย
พี่ท็อปเล่นเงียบมากเลยอะมึง ไม่คุยอะไร
นี่ขนาดเขาเล่นเล่น killer ครั้งแรกเลยนะ
พี่ท็อปเก็บ เงียบแต่เก็บหมดเลย
ไม่ไม่เขา เขาเขาพูดเขาพูด
เออฉีกฉีกขาขา
เออ
พี่ท็อปให้โอกาสดูเถอะไอ้จับจับคอจับคอ
บีบคอ
ไม่ไม่บีบไม่บีบจับคอแล้วก็ปล่อยแล้วก็นั่นแหละฟันไปจัด
อ๋อ จิบหายละ
เพิ่มตายเอาฟาดเรา
ทำนี่ นี่ศพใครอ่ะ
ตบกูหรือเปล่านะไม่น่าใช่
โดดหน้าต่างได้โอ้ยหน้าต่างไม่ใกล้ประตู ไม่ work อะไรตรงนี้
ออกขวาไงน่าจะจู
เต้นเลย โคตรปั่นอะ
เออยิ้มหมดส่วนไหนไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีที่เล่นแล้วนะ
ประเด็นคือเกม
ผ่านผ่าน
มันมัน
เอ้ย
จูเหมือน Dead by ไม่ได้
ใช่ใช่
ลาก่อน
ใช่ใช่
ปิดประตู
ถ้าวิ่งจูเหมือนเหมือน Dead by ได้บอกเลยสนุกเลย
อืมเป็นอันกูแต่ท้าทายดิ แต่ไม่ชิน
That's my good บิวแถมเปล่าหรือพอแล้ว
Mommy has a reward
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้โหตีหนึ่งแล้วเหรอเดี๋ยว
พรุ่งนี้ต้องไปธุระ
ใช่ต้องพอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกเช้าด้วย ใช่พี่
ใช่ฆาตกรเล่นง่ายมากพี่
ใช่ฆาตกรมันโกงโอ้โห skill บ้าต้องสอง skill
แต่แล้ว
ครับก็
นี่นี่วันนี้
จบแล้วครับ
Survival
สวัสดีทุกคนครับ
ไม่รอดสักคนเลย
บ๊ายบาย ชอบกดไลค์อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับผม
เออ